บักตูมตามแชนแนลวันนี้พาทุกท่านมารับฟังข้อคิดเห็นนะครับ จากทางอาจารย์เอ จักรพันธ์ในการตอบคำถาม FC นะครับ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับน้องไดมอนด์ ฤทธิไกรนะครับ ที่มีหลายๆ ท่านนะครับ อยากให้มีเมดเล่นะครับของน้อง หรือว่าอยากให้มีในเรื่องของการร้องเพลงคู่กับนางเอกนะครับ ประจำวงเพื่อเป็นการดันกระแส และทำให้วงมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น อาจารย์เอจะตอบอย่างไรไปรับฟังกันเลยครับ
ไดมอนด์มีกระแสทำโชว์เมดเล่ให้น้องเลยครับ ฐานแฟนน้องเยอะมาก จริงๆ อ่ะ เราอยากทำมาก อยากทำมากๆ อยากทำหลายอย่างให้น้อง แต่ว่าระยะเวลาตอนนี้คิวงานเราแน่นมาก เดือนนี้แทบจะแบบเหลือวันว่าง 2 หรือ 3 วันเองจากวันนี้ไป แล้วก็เดือนหน้าตอนนี้เหลือ พฤศจิกาก็เหลือวันว่างแค่ 3 หรือ 4 วันเอง ธันวาเช่นเดียวกัน คือมันแน่น แล้วก็มันต้องมาปรับสคริปต์ใหม่ ซ้อมโชว์ใหม่ ทำชุดใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาคุยกันก่อน แต่เราก็อยากทำให้น้อง อยากให้น้องไดมอนด์มีคู่นางเอก อยากเหมือนกัน อยากเหมือนกันครับ แต่ว่าน้องมาเข้าบ้านวันที่ 27 เราเปิดวงวันที่ 5 ใช่ไหม มันไม่มีเวลามานั่งซ้อม มันไม่มีเวลามานั่งเตรียมบทให้น้องๆ ไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันผ่านการซ้อมมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติต้องไอ้นี่น้องก็ต้องมาพูดคุยกันวางแผนกันใหม่ อาจารย์เอหานางเอกรุ่นเดียวกันกับไดมอนด์มาจับคู่วงใหญ่ให้หน่อยค่ะ รับรองปังแน่นอน นางเอกเราเต็ม <laughs> เต็มวงเลยครับ ตอนนี้ศิลปินเราเยอะมาก ศิลปินเราเยอะมากครับ แม่แอนนามั่นใจว่าเสียงอีสานจะกลับมาปังแน่นอน ไดมอนด์ตัวดึงลูกค้า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าศิลปินทุกคนเป็นแม่เหล็กดึงดูด ลองคิดดูสิครับ ถูกไหม ลองคิดดูสิ เนี่ยเห็นไดมอนด์ไหม ไดมอนด์ฐานแฟนเขาแน่น แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าศิลปินทุกคนอะเป็นแม่เหล็ก เหมือนกับไดมอนด์ เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋ง เหมือนกับน้องอ๊ะอาย เกิดอะไรขึ้นครับ ดังแบบฉุดไม่อยู่
สืบเนื่องจากน้องไดมอนด์นะครับ มาก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนิดเดียว แล้วก็มีการวางแผนงานการโชว์การแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะทำให้การปรับเปลี่ยนหรือการเพิ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างยาก เนื่องจากจะมีทั้งในเรื่องของระยะเวลาและก็งบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่อย่างไรทางผู้บริหารก็รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าในการปรับเปลี่ยนการโชว์ระหว่างฤดูกาลนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ใหม่ อาจจะมีการเสริม หรือเพิ่มเติมโชว์ของน้องไดมอนด์มากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากให้ทาง FC นะครับ แฟนคลับ ส่งกำลังใจติดตามน้องไดมอนด์ แล้วก็ให้กำลังใจทางวงเสียงอีสานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องบักตูมตาม Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ